สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินริมน้ำนะคะ อยู่ใกล้เขาเต่าหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยค่ะ เนื้อที่ขนาด 2 ไร่ 3 งาน 28 ตารางวานะคะ พื้นที่กว้างค่ะทุกท่าน ติดคลอง 2 ด้านเลยนะคะ ลักษณะแปลงตามรูปเลยนะคะ ติดคลองตะเคียนค่ะยาว 150 เมตร มีทางสาธารณะล้อมรอบ เดินทางเข้าออกสะดวกค่ะมี น้ำและไฟครบนะคะ พร้อมเลยค่ะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ ห่างเส้นบายพาสเพชรเกษมขาขึ้น 1 กิโลเมตร เข้าตัวเมืองหัวหินเพียง 20 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้แมคโครโลตัสบลูพอร์ตหัวหินนะคะ ปากซอยมีปั๊มน้ำมันปตท.มีเซเว่นและมีรีสอร์ทด้วย บรรยากาศดีค่ะเงียบสงบร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่เหมาะกับการทำบ้านพักตากอากาศ ทำบ้านสวน ทำการเกษตรได้ ทำฟาร์ม ทำรีสอร์ท ทำคาเฟ่ได้หมดเลยนะคะ พื้นที่แปลงสวยบรรยากาศดีๆค่ะ เป็นที่ดินเอกสารนส.3กพร้อมโอนนะคะ ราคาพิเศษ 2,900,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่ ติดต่อสอบถามและนัดดู ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โนขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ท่านได้รับชมและไต่ตองเพียงแต่เท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ